สวัสดีครับผมปราบ Free will ครับ อะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณ เพลงสร้างเองได้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการ improvisation บางอย่าง โดยใช้สเกลที่คิดอีกแบบหนึ่งนะครับสมมติว่าคอร์ด C major เซเว่น เรากำลังจะเล่น Lydian mode นะครับแล้วก็คิดว่า C major เซเว่น เป็นบริวารที่ สี่ ของคีย์อะไรเอ่ย ปรากฏว่ามันเป็นคีย์ G นะครับ G A B C คอร์ดที่ สี่ จะรองรับด้วยประเภท Major เซเว่น chord นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ว่า G เนี่ยมันเป็น relative ทาง minor กับอะไร ปรากฏว่ามันเป็น relative กับ E minor แล้วเราก็คิดว่า E minor ถ้าเป็น harmonic minor E harmonic minor มา solo improvisation บนคอร์ด C major เซเว่น พอวกกลับมาดูซิว่ามันแตกต่าง มันมีอะไรคาดเคลื่อนบ้างในสเกล G ปรากฏว่ามันเป็น Lydian sharp เก้า โดยเราแค่คิดว่ามันคือ E harmonic minor นะครับ ซึ่งเป็นญาติเกี่ยวดองทาง minor กับ คีย์ G เท่านั้นเอง แล้วเราก็เล่นความเป็น harmonic minor นะครับ นี่คือคอร์ด C major เซเว่น นี่คือคอร์ด นี่คือสเกล E harmonic minor เห็นไหมครับ นี่ผมกำลังไหลสเกลเข้าเข้าคร่าวๆว่าให้ดูรู้ว่าเออถ้าเป็น E เอ่อถ้าเป็น E harmonic minor นะครับ บนพื้นฐานคือคอร์ดรองรับคือ C major เซเว่น มันก็คือ Lydian sharp เก้า นั่นเองนะครับ คิดง่ายๆครับ ตอนเราโซโล่ E harmonic minor นะครับ บนคอร์ดรองรองรับก็คือ C major เซเว่น นะครับ นี่คือปราบ Free will ครับ เล็กๆน้อยๆ สวัสดีครับ